ไปไก่งาม เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ลูกสาว ออกมาข้างนอกมาหากินหญ้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แน่ อย่าโชว์อย่าโชว์ อุ้ม เอาแล้ว มันนี่ก็มา มาบ้านน้องดาว แต่ว่าเอาออกมากินหญ้าข้างนอกค่ะ เพื่อนๆก็อยู่ อยู่ในบ้านน้องดาวพุ่นละค่ะ พ่ออูดเพิ่นเอามาผูกว่าเห็นน้องเขากินดีก็เลยเอามาผูก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่อยู่เยอรมันนะคะ ออกมากินหญ้าค่ะ สาวอุ้มบุญ แม่นบ่ล่ะฮะ มาเต้นเสียกติ โอ้ยน้อลูกข่อย โชว์แล้วค่ะ ฮึ สิเอาอยู่บ่ล่ะถ้าตกมันนี่ เฮียนเพิ่นเด้อเฮียนเพิ่นได้นั่น แน่อย่าไปเล่นมาพี่ แรกๆก็กินดีอยู่ค่ะเอาเริ่มออกอาการแล้วค่ะ เล่นแล้ว พูดแปลแม่ฟ้าใสออก สิได้ทำความสะอาด ว่าจะเอากลับบ้าน ก็เลยปลูกให้น้องเขากินกับเป็นอาการยังสิล่ะค่ะเบิ่งเอาโลดพี่น้องลูกสาว คึกแล้ว <laughs> โอ้ยหนอเสียวอยู่บนนี่ ฮะ เสียวอยู่บนนอ โอมอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น อ่ะพี่มาพี่ มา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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คึกค่ะคึกค่ะได้อยู่ตัวเดียว พออูดว่าจะเอากลับบ้าน ก็พอดีก็เลยมาพอหยาก็เลยมาผูกไว้ เห็นน้องเขากินดีก็เลยบ่ทันได้เอาไปค่ะ <laughs> แม่นล่ะค่ะติดอยู่บ้านติดกับน้องดาวมาเล่นกับน้องดาวดู เลยมีอาการคือน้องดาวติดกันแล้ว อันนั่น <laughs> โอ้ยนอ คุณค่ะแม่ฟ้าใสก็อยู่ทั้งคุณค่ะ พูดเอากินหญ้าแล้วกินน้ำแล้ว เตรียมสิเข้าบนนอนแล้วค่ะ ลูกสาว กินเลยเอาให้อิ่ม เดี๋ยวพ่ออุ่นสิพาไปนอน อิ่มท้องก็สิพากลับบ้านเมื่อนอน วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เป็นกำลังใจให้น้องๆสร้าง ได้เข้ามาเยี่ยมน้องๆขอบคุณหลายๆ นั่นนั่น <laughs> คึกแล้วคึกแล้ว นั่นไปเอาไม้อหย่าง แน่แน่ เสียงอหย่างเนาะค่ะไปเบิ่งก่อน ถอยถอยถอย ถอยเลย ถอย ดื้อแห้งดื้อแห้ง ให้พ่ออูดจัดการเด้อดื้อ ถอยถอย ถอยไปกินทั้งปุ่นไปไป คุณน่ะ ฟังทั้งปุ่นไปอย่างจำบ่ออกไป ถอย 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 ไปเลย ไปฟังพุ่น ไปฟังพุ่นเลย ไปเลย อย่าดื้ออย่าดื้อ ปะปะ มาพี่มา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  มาเด้อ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 มาพี่มาพี่มาพี่หาแม่แล้วลูก ออกมาพี่เออออกมากินข้างนอกพี่นะ โอ้ยนอลูกสาว เอา เอาโชว์แล้ว โชว์แล้ว มวนแท้ เดี๋ยวผู้อุดมาจัดการเด้อมวนนี่ ฮะ ผู้จัดการได้เล่นสูนี่ ค่ะเดี๋ยวสิไปเบิ่ง เพื่อนเพื่อนเขาก่อนพุ่น พูนค่ะเพื่อนเพื่อนเขากระติมอยู่ค่ะบ้านน้องดาว <laughs> ไปบ่ได้ลูกสาวหาวแล้ว ไปบ่ได้ ไปบ่ได้แล้วบ่อยากให้แม่ไปหาว เสียวบ่อยู่ อย่าดื้อเด้อเดี๋ยวให้พ่ออูจัดการแหน่ แม่หันกล่องมาเศร้าเลยค่ะ แต่แม่ ย่างออกไปนี่ เกิดอาการเลย เอ้ย นั่นนั่นนั่น พ่ออ้วน เอ้า อ้วนพ่ออ้วน <laughs> ลูกสาวเสียวว่าอยู่ยันสู่ขาด เสียวว่าอยู่ โอ้ยน้อลูกสาวข่อย พูดเจ็บขยายอยู่ค่ะ น้อย สู่สิขาดนะนะเห็นไหมเนาะ นานนานมาพี่มาพี่มาพี่ ไปแล้ว อุ้มบุญถอยออกมาเลย ดุดไปอย่างนั้นฮะ บึง บึง ไปแล้ว ปลาแตกแท้ ออกมาออกมาไปเหยียบสังกะสีอย่างนั้น มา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  โอ้ยมองให้อยู่บ่อยู่เด้อบอกพ่ออูดเด้อนี่ นั่นนั่นนั่นเป็นอหยังจังซั่นฮะฮะ ลูกข่อยสิเอาอยู่บ่พอบ่ทันมา <laughs> แน่แน่เฮียนเขาเด้อน้อยน้อย พูด บ่ได้ยินเลยค่ะกวดขยะอยู่พุ่น สิอยู่บ่นี่ คือคึกแท้ เกิดอาการแล้วค่ะสิเอาอยู่บ่เนาะแม่ไข่สิเอาอยู่บ่นี่ นั่นนั่นนั่นสิขาดของเขาเด้อนั่น น้อย น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย มาเยอะมาเยอะมาเยอะ เอาแล้ว อุ้ม <laughs> โอ้ยหนอ ดื้อละคึกแล้วค่ะ หอบไม่เล่น โอ้ย หอบไม่เล่นแล้วพี่น้อง คึกไหล โอ้ย เอ้ย คักเนาะ อย่าไปดึงเฮียนเพิ่นเด้อนั่น คึกคึกค่ะมาอยู่ตัวเดียวคึกแห้งพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย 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 เนี่ย เออ <laughs> โอ้ย มวนหลายมวนหลาย อิ่มแล้วก็คึกค่ะมื้อนี้มาบ้านน้องดาว แม่แม่มาเยี่ยมหลาย อิ่มแล้วคึกแล้วค่ะนี่ แต่แรกก็ดีๆอยู่ค่ะ หลังๆมาคือเป็นจังซี่น้อสิเอาอยู่บ่น้อพ่ออูดก็บ่มา แม่ไข่สิเอาอยู่บ่นี่ เอ้ย <laughs> เอ้ย แตกแตกเออ ขาดแท้ละสู อุ้มบุญตกมันแล้วค่ะ กินหลายตกมันแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กินหลายค่ะ ตกมันแล้ว เบิ่งเอาพี่น้อง แม่ไข่เสียวอยู่บนนั่นถือค้อนน้ำหนวะลบคนเด้อยันแกงมาทางนี้ ค้อนเด้อนั่นอย่าวี่เด้อถือแม่ไหน น้อย <laughs> โอ้ย <laughs> อยากไปหาเพื่อนละวะนี่โมโหแล้วหูว่าหูว่าทั้งผุนมีบักเผา อยากไปแล้ว ทั้งผุนบักเผาถอดเสื้อมาแล้ว โอ้ย โอ้ยพออุดอยู่ไสนอ พาหลาไปแน่ <laughs> คือแห้งค่ะ ได้กินค่ะได้กินบักพร้าวถอดเสื้อมาแล้วอยากไป พ่ออุดอยู่ไสน้อพ่ออุดมาเอาลูกสาวไปแน่นพุ่น หอมหอม <laughs> คึกใหญ่เลยค่ะ แน่ออกมาออกมาอย่าไปเตะไหม ออกมาพี่มาพี่พ่ออุ่นมาแล้วเด้อ น้อย อุ่น อัน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากไปแล้วอยากไปแล้ว <laughs> อันได้ยินเสียงพอแล้ว คือแห้งคือแห้ง คุณค่ะมีตังมาแล้วมากกะพอ เออถามเบิงอุ้มเป็นหยัง ฮะ อุ้มเป็นหยังล่ะนี่ฮะ คือคือ มีตังโอ้ย <laughs> หุ่น อันนั่น
โอ้ย อุ้มบุญมานี่เลย มาเลยเดือนนี้ยัง ข้าวดิ
ถามพอแล้วค่ะ
เป็นหยัง เดี๋ยวพาไปบ้านไป อาบน้ำไปบ้าน อาบน้ำที่บ้าน
อิ่มค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เพื่อนเพื่อนก็มาหลายค่ะมื้อนี้อหย่างน้อได้อหย่างน้อทางปุ่น มีตังกัน
เอาอุ้มบุญอุ้มบุญมารับของนี่
เอ้าอุ้มบุญก็มีติ
นี่ค่ะชุดสวยๆชุดห้าไหว้คือใดบุญนี่
เพิ่นว่าเพิ่นว่าชุดสวยๆใส่ตัวใด
เอาพออูดรับของ
ครับ
นี่ค่ะ จากคุณแม่ทองสุขนะค
อ่ะขอบคุณหลาย
จันทร์สร้างที่
ะ
ๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่
เล่นอันนี้ครับ
หมดเลยเนาะ
ทองสุข
ผู้ใดก็เขาก็
อันนี้
โอ้ย
ผู้น่ะ
เก็บออกไว้เดี๋ยว
สีจันทร์มอมีบ่ครับ
โอ้ยชุดสวยๆจากคุณแม่เดี๋ยวจะให้ลูกสาวใส่
เอามาเลย
คือบอคือ
อุ้มบุญโอ้มีกระโปรงพร้อมหรอวะนี่
เฮ้ย
เป็นกระโปรงบ่ อันนั้นนี่ยังแน่นั่น
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่สวรรค์คนส่งมาให้แม่ค่ะให้แม่สมมาไว้ค่ะเฮ็ดบุญ
โอ้ไม่สวรรค์
ค่ะแม่นค่ะโมเม่ควนเขียว
พี่โมเม่ก็มี โอ้ยสีแม่
ดาว
โอ้ใส่พร้อมกันนี่คือสิคักเนาะ
พ่อปีใหม่ ปีใหม่ กองหน่อยๆจังได้ยัดได้หลายแท้
เอาห่อเบิ้งพ่อ
คนเขียว
นี่ของของพี่
เออคนเขียวมารับอ่ะคนเขียว
มารับของแน่จ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
คนเขียว
คนเขียวมารับของแน่
มารับของก่อน รับของรับของ
มารับชุดสวยๆให้ลูกสาวแน่
โอ้อันนี้ของคุณป้าทองสุกมาถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของคุณป้าทองสุกมาถึงแล
โอ้ ของคุณป้าทอ้งสุกมาหอดแล้วเด้อบ้านนี้นี่ครับกำลังแบ่งกำลัง
ว ของฝากของต้อนสำหรับเด็กน้อยค่ะ
อันนี้ของผู้ใด
สีสันสีสันคืองามแต่
โอ้นี่ครับโมเมได้ชุดสีชมพูครับน่ารักอ่ะ
เอาผู้หญิงเนาะเบิ่งนี่ของของลูกสาวข่อยก็งามเด้อล่ะนี่เอ้ย
อื ม โอ้ยคือกันเลยของน้องอุ้มบุญอุ้ยได้เต้นรำวงแล้วบาทนี้
แน่ อุ้มบุญอุ้มบุญก็มีด้วยโบติ
คุณป้าทองสุขครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับคุณ
มากค่ะ สวยมากเลยอ้าว
อุ้ยบัว
ป้าทองสุขนะคร
ของน้องอุ้มบุญออกมาชุดเลัย
บ น่ารักมากครับน่ารักมากตอนนี้ก็กำลัง
โบคือจังเลิศแท้เนาะโบลูกสาวเลิศแห้งค่ะนี่เขาชุดเลยค่ะสวยๆค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
สามลูกร้อยครับ เหลือ พันหนึ่งควานเขียวมะพร้าวเหลือพอไหม
เอาเอาเอาแต่ของคนให้คนก่อนอันของแม่สมเอาใส่ลังไว้เลยก็ได้
พี่อินพูดจริงพูดเล่นนะครับ พี่อินนี่ สามลูกร้อยครับสามลูกร้อยครับขอบคุณนะครับ
แม่ว่อนไปใส่
ยังมาถึงจ้าขอบคุณครับคุณพี่สุดถนอมครับขอบคุณนะครับ
แม่ว่อนมารับของฝากแน
คนอื่นขอกอดหน่อยนะครับ
่
ขอถามเม ท้องอยู่
นี่ค่ะเพื่อนๆก็เยอะเลยค่ะ
ขอถามจ้าเมท้องอยู่ใกล้บ้านน้องดาวไม่ไกลครับไม่ไกลประมาณสองสามร้อยเมตรได้
คุณแม่คุณแม่ทองสุขจ๋า ลายลายตัวนี้เป็นของพลอยทองหรือเปล่าแม่คนบอกเข้าว่าพลอยทองบ่มีบอก
ครับขอบคุณครับ คุณปีเอ่อ
ให้อุ้มกินมะพร้าวด้วยเขาบอก
คุณพี่ชินลม
อุ้ม <laughs>
คุณลุงคุณลุงชินลม ปามอน
ลุงลมชีวินโอ้เออไม่ใช่ถูกกันเชียร์
โอ้ลมชีวิน
มาแล้วค่ะลูกสาว
โอ้ยขอโทษขออภัยครับลมชีวินครับ
สวัสดีจ้าขอบคุณชุดสวยๆเอาใส่โบใส่โบเบิ้งโบเข้ากันบ่ใส่ให้เพิ่นเบิ้งเบิ้ง
ได้ครับคุณลุงลมครับ
ใส่โบสวยๆสักนิดก่อนโชว์สิโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
ปานเขียวขออนุญาตเรียกลุงลมดีกว่า ขอโทษขออภัยคุณลุงลมนะครับก็ขอขอเรียกลุงลมดี
โอ้ยลาลาบักพร้าวเพิ่นนั่นน่ะนะ
เดี๋ยวขอดูชุด
บ่ทันได้กินบ่ทันได้กิน
ตอนนี้ได้ชุดสวยจากป้าทองสุขด้วยครับเด้อ
โอ้เขาสวมแบบนี้เลยโอ้เท่แท้ คือเท่เถอะวะ
โอ
เดี๋ยวเด้อสิได้ไปเล่น
บัวบาน้ค่ะ
อันนี้ชุดน้องดาวครับ
เดี๋ยวเด้อสิได้ไปเล่นหาดกับแบบนี้เด้อ
ชุดสีสันน่ารัก
คือเท่
เนาะชุดชุดงามๆไปเอาใส่ไปพร้อมกันเด้อมื้ออื่นเฮาใส่มาโชว์เป็นหยังล่ะอย่าเพิ่มใส่
คอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยค่ะ
เอาลองเบิ่งกระป๋อง
อันชุดไล่ๆดอกๆนี่ของผู้ใด
คนระดับไอ้คุณ มันมีแต่เรื่องเลย
ป้าป้า
เอามะพร้าวลงเลยพันคะแนนคุณว่าพี่อิน
โอ้โห
อ๋ออุ้มบุญได้สองชุดแมนแมนชุดห้าไว้ชุดนั่นเห็นบอคนไทย
จัดไปมีถึงไหมถามถามอุ้มบุญอุ้มบุญ
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
โอ้
อุ้มบุญในสองชุด
ยน่ารักแท้
โอ้ยขอบคุณหลาย
อะไรชุดฮาวายบ่
ได้ชุดห้าไว้นะ
ๆชุดห้าไว้
โอ้
เจ้าอย่าเพิ่มใส่โอ้ยรถเพิ่นรถเพิ่น
อุ้มบุญได้สองชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
แมนแมนแมน
เอาไว้เสื้อไผ่แน่ไปหยังเจ้าใส่หมดแล้วสิได้เสื้อไผ่ติ ลองเมืองก่อนค่ะพ่ออุ่น
สี่ครับมีสี่ร้อยคะแนนสี่ร้อยคะแนนครับพี่อินคนสวย
นั่นคือโบตีอันนี้คืออย่างนี้
ครับ โอ้ครับครับได้ได้
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ร้อยคะแนนสี่ร้อยคะแนน
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับชุดสวยๆ ของน้องอุ้มบุญ
ก็ได้ทุกคนแล้วนะคะ
น่ารักบ่ค่ะน้องอุ้มบุญก็ขอบคุณคุณแม่ โอ้ยชุดห้าไหว้เพิ่นวะ
ป้า ชุดฮาวายอุ้มบุญแม่เขา
<laughs> เลิศบ่ค่ะ เลิศบ่ลูกสาว ลูกสาวคือเลิศแต่เนาะลูกสาว <laughs> แบบว่าชุดเพิ่นเหลือน้อยนะ
บ่แม่นปีอยาก
ผ่าเพิ่นบ่พอ
ถามเพิ่นเหลือน้อย
ได้เขาละตี
ผ่าเพิ่นบ่พอเพิ่นก็เลยเฮ็ดซ้ำนี้
คักเลยบัดนี้
<laughs> คักหลาย
เจ้าสกปรกแห้งเนาะได้ไหมเห็นไหมเฝ้าใส่เลยนะ
<laughs>
โอ้ยแต่แม่นเจ้าแห้งเนาะ
เอาอารมณ์พัดตึงมึงจังหน่อยวะ
ห้าไว้
<laughs> อารมณ์พัดตึงมึง <laughs> เออ
อันนี้ยังเกาะไปเล่นอันไปเล่นทั้งเล่นน้ำนะ โอ้ยตั้งเต้นตั้งอยากกินน้ำบักพร้าว
โอ้ อยากกินบักพร้าวอยากกินบักพร้าวลูกสาวอยากกินบักพร้าว
วันไหนก่อนที่เจียวบอกข้าวไหม ฮะ
โอ้ยไม่อยากอายคนแต่น้องอุ้มเอ้ย
บอกข้าวนะ
เดี๋ยวต่อต่อทางช่องอุ้มบุญ
พี่ลอยเอาหมดเลยมันบอก ควันเจียวมะพร้าวนะหมดเลยใช่ไหม
ทางอุ้มบุญนะคะ เดี๋ยวแม่จะต่อให้ทางช่องพังอุ้มบุญค่ะช่วงนี้ก็ขอเอาไว้สำนีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มีสี่ร้อยเอาสี่ร้อยใช่ไหม อ๋อ
เอามาเบิ่งช่องฟังปีใหม่ต่อก่อนก็ได้จ้าซ้ำอุ้มบุญสิได้
ค่ะเอาเมดนั่นละข้าว